ชื่อจิดาภา ยะคะเรศค่ะ รู้สึกว่า ประทับใจ <laughs> รู้สึกประทับใจที่ได้แบบร่วมโครงการนี้นะคะ ที่พัฒนาชุมชนเอามาให้ ก็ดีใจที่ได้ ได้คัดเลือกเป็นตัวแทนของ โครงการต้นแบบ พื้นที่ทั้งหมดมีทั้งหมดมีเจ็ดไร่ แต่เข้าร่วมโครงการสามไร่ ใช้แบบมาตรฐานของโครงการพัฒนาชุมชนสองต่อสาม ทำรั้วปลูก ทำรั้วเป็นรั้วกฐินกับรั้วมะขาม แล้วก็จะปลูกต้นกล้วย ต้นกล้วยแล้วก็ไม้ยืนต้นไม้ไม้ที่กินผลนะคะ เลี้ยงปลาค่ะเลี้ยงจะตั้งใจจะเลี้ยงปลาหมออะไรชุมพรอะไรพวกเนี้ย ที่มันเลี้ยงง่ายง่าย ก็มีผักปลอดสารค่ะแล้วก็ ก็มีผักปลอดสารนี่แหละแล้วก็ปุ๋ยหมัก จาก ปลาแล้วก็สาร อะไรอะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอืมเข้ามาแล้วเขาก็ขอไปมั่งคนละขวดสองขวดให้เขาไปทำขยายพันธุ์กันเองมั่งอะไรเงี้ยอ๋อขนมตาลค่ะขนมต้มขนมตาล ตาลก็เก็บมาแล้วก็ซื้อมารับซื้อมา ต้นของตัวเองด้วย ถ้าใครอยากเรียนรู้ก็สอน แปรรูปขนมตาลเหรอเออก็เอาตาลที่แบบลูกสุกๆนะมาปอก ปอกแล้วก็ไปยีแล้วก็ไปกองกองเอา เอาแบบเอาแต่เนื้อมันอะเอาไปกองแล้วก็ไปทับเอาแต่เนื้อมัน เนื้อเสร็จแล้วก็เอามา นวด สมแป้งใส่น้ำตาลใส่กะทิเงี้ย ทุกอย่างเลยคือผักอินทรีย์หมดเลย แล้วไม่ได้ใช้เคมีเลยเป็นข่าชะอม แล้วก็ผักสลัดผักกูดพวกกล้วยอะไรพวกเนี้ย พวก กะเพราตะไคร้อะไรพวกเนี้ยกับอินทรีย์หมดเลย อินทรีย์เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย จะใช้แต่พวก ปุ๋ยที่เราหมักอะ ใช้ผักอะไรปุ๋ยอินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ ปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก ที่เราหมักเอง ก็ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนอยากจะขอบคุณ ของโครงการนี้แหละค่ะของรัฐบาลที่มามีโครงการดีๆอย่างนี้ให้